ต่อไปนะคะเราจะไปติดตามการปฏิบัติภารกิจของกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานผลัดที่ 2 ตอนราชินีแห่งสนามรบในภารกิจรักษาสันติภาพสหประชาชาติค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เรามาติดตามการปฏิบัติภารกิจของกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานผลัดที่ 2 ตอนราชินีแห่งสนามรบในภารกิจรักษาสันติภาพสหประชาชาติครับ การปฏิบัติภารกิจรักษาสันติภาพร่วมกับสหประชาชาติของกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานผลัดที่ 2 นอกจากความสำคัญในการปฏิบัติงานช่างแล้วความปลอดภัยในการปฏิบัติภารกิจก็สำคัญเป็นอย่างยิ่งโดยส่วนงานที่ทำหน้าที่รักษาความปลอดภัยให้กับกำลังพลทั้งยามปกติและระหว่างปฏิบัติภารกิจคือหมวดระวังป้องกันโดยประกอบกำลังจากเหล่าทหารราบคือกองพลทหารราบที่ 9 และกองพลทหารราบที่ 11 หลังจากกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานผลัดที่ 2 เข้าวางกำลังณค่ายพักทหารไทยเมืองจูบ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หมวดระวังกันทั้งสองหมวดได้รับภารกิจรักษาความปลอดภัยภายในค่ายพักโดยจัดกำลังรักษาการหมุนเวียนรักษาความปลอดภัยประจำประตูทางเข้าหน้าค่ายและลาดตระเวนรอบค่ายพัก เมื่อหมวดก่อสร้างทางระดับเดินทางไปตั้งฐานปฏิบัติการชั่วคราวเพื่อดำเนินการงานด้านการช่างตามที่รับมอบหมวดระวังป้องกันและจัดชุดระวังป้องกันและรักษาความปลอดภัยขณะเคลื่อนขบวนเข้าที่ตั้งฐานปฏิบัติการชั่วคราวรวมถึงเส้นทางที่หมวดก่อสร้างทางระดับปฏิบัติงานช่างและระวังป้องกันรักษาความปลอดภัยขบวนส่งกำลังบำรุงตามวงรอบ การจัดชุดระวังป้องกันและรักษาความปลอดภัยของหมวดระวังป้องกันทั้งสองหมวด จึงเป็นส่วนงานที่สำคัญส่วนหนึ่งของกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานผลัดที่ 2 ที่จะทำให้การปฏิบัติทุกภารกิจสำเร็จตามเป้าหมายด้วยความปลอดภัย ทั้งนี้เพื่อเป็นการพิทักษ์ยอดกำลังพลไว้อย่างดีที่สุด ดังคำกล่าวที่ว่างานได้ผลคนปลอดภัย